เฮ้ยห้องห้องคือเกียรติเบิ้งห้องคือเกียรติเบิ้ง
ห้องเบิ้ง
ห้องเอ้ยเฮ้ยห้องคือเกียรติเบิ้งเกียรติเกียรติห้องเลยเกียรติ
ห้องเบิ้ง ห้องเบิ้ง
เกียรติเฮ้ย
อ๋อ
ห้องคือเกียรติเบิ้ง
ลองดิลองดิ
ห้องคือเกียรติเบิ้ง
ลองหน่อย
เฮ้ย
เอาแล้วมาให้จับอีกแล้ว
เฮ้ย
เสียงหน่อย
เกียรติห้องอยู่
ไม่ใส่หมวกเหรอครับ อ๋อไม่หมวกไปแล้ว อืม อู้อากาศร้อนมากแม่ ดูเจ๊ไพเนี่ยทำใส่ในลูกแท้ เป่าฟึดฟัดฟึดฟัด อืม นอนลงไปนอนลงเร็ว นอนลงลีลามากนะครับชื่นใจ กระจกหน่อยดมหน่อยเหม็นไหม ก็ มีแห้งนิดนึง กระจกหน่อยดมหน่อย นอนลงนอนลง ฮะ ลีลา ชื่อลีลามากครับ ขอลีลาหน่อยได้ไหม นอนลงนอนลง ดอกดูโนดูโนหน่อย โนไปพิงเสาโนพิงเสาอยู่นู่นนะโน บัวบานกำลังมาลูกมานี่ลูก กำลังมาลูก เออเดินด้วยกันลูกจะได้ครบเซต เอ้ยเอียงว่ะโอ้ เป็นเอาคัก เป็นเอามากนะครับ โอ้ดูควานช้างผมทำไมเดินเอวแปลกๆทุกคนเลย ทาไปทำอะไรมาเซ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  โอ้ โอ้เดียเดียขาสั่นนะทำอะไรมาเดีย ทำอะไรมาขาสั่นออกสเต็ปเยอะไปหน่อยครับ ขนาดดูนะครับ ขนาดคนทำปกเนี่ย ยัง ยังกั้นขำไม่อยู่นะครับดูดูคลิปไปหัวเราะไปนะ
อาบน้ำให้ลูกดีกว่า
ฮะ
อาบน้ำให้ลูก
อุตส่าห์ผมอุตส่าห์ request ไปเลยว่าผมอยากได้ทุกคนขึ้นปกนะครับ เขาก็เลยอุ้ยเสียงอะไรวะ อุ้ยเสียงเจ้นี่หว่า ต่ำ จ้องเลยชื่นเลย อืมดูเจเจว่ะมานี่เบิ้งอีหลามานี่ขอเคาะหัวสักโป๊กหนึ่งเอาละครับมาครับ ดูดูพุงเขาครับดู
มาลง
เออนอนลงนิ่ง วันนี้ว่าจะพา น้องๆควานเก็บขยะครับว่ามันดึกแล้วมันดึกแล้วนะมันค่ำแล้วแล้วพรุ่งนี้ก็กันไม่มีงานแล้วทำอะไร ใช่ เจ้าของโปรเจกต์ขี้เกียจแล้ว
โรงเรียน
ฮะ
โรงเรียน
มือใดโรงเรียนไหน
ย่างเรียนหอดปุ่น
อ๋อ
ไปทางปุ่น
นัดกันนะตัวที่ไปวะ
ไปบ่โรงเรียนไปบ่
อันนี้ไปกับไผนี่
คนแล้วก็
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจะไปวงเวียน เดี๋ยวบอกได้วิ่งขับ
อย่างนั้น
เฮ้ยทำไมนิ่งอยู่เลยเนี่ย
ตอนเราโรงเรียนต้องพ่วงเด้อนี่แม่มือเคย
ไอหลังเฮียนเรือยังครับ ไอ้นี่ไหม
นี่นะ
เออ
ปลาป่า
มันบ่มีบ่แถวนี้
ปั๊มมากนะ
บ่ปั๊มต้องถามคนพุ่นมาแล้ว
ผมผมรอปั๊มนะครับ
ยังอ๋อรอปั๊ม
ครับปั๊มมาตั้งเพื่อว่าต่อ
เฮ้ยเขารอปั๊มเฮ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะไปเอาปั๊มเฮ้ย
ผมก็เป็นจะเป็นเจ้าของแนวนะ
แม่เดี๋ยวได้ถามไปพร้อมกันแล้วไปแยกกันอดมากหรอบ่
ใส่เย็นใส่เย็น
อันนี้ใส่แย่งบ่ดิ
ไม่ได้ใส่ดุน
โอ้ใส่แย่งไปเลยชื่นไปก่อนเลยชื่นกับนมไปก่อนเลยเขาจะใส่แย่งกันดูแม่เดียวรองเท้าผมไม่ใส่นี่ทำไมมันใหญ่อย่างนี้ครับ โซ่โซ่ขี่เสือไหมโอ้ยพูดผิดขี่โนไหมให้ขี่ละเดี๋ยวได้พูดเล่นเนี่ย
ขี่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหัวหัวทิ่ม
ไอ้ตอนฮอตตู้ตอนเรามีตัว
ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเราเก็บแรงขี่ตามบัวบาน ดูเสียงครับเสียงครับใช้เสียงมากเลย ผมใช้เสียงมากเฮ้ยนี่มันนมใครดิเฮ้ยนี่มันนมใครแม่ก็ทิ้งนมอย่างนี้นะเดี๋ยวรอดูบัวก่อนนะครับชื่นตัวใหญ่ครับจริงๆเออยากใจหนึ่งก็อยากไปดูชื่นกับโนนะใจหนึ่งก็อยากรอบัวเอาไงดีถ้าไปกับโนโนก็เทเรื่องรักเขาจะใส่แย่ครับ
เป็นจีบเจ๊ปะ
ขี่เจ๊ไปด้วย
อืม
เออไม่ไปอ่ะเจ๊ไม่ไปด้วยหรอก เจ๊ดีดีดย่อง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  ผมเสียงหายเลยนะผมตะโกนไม่เป็นตัวผมพูดเสียงดัง ผมไม่ ไม่ทราบเหมือนกันไม่รู้เป็นไรแต่ถ้าพูดค่อยก็ไม่ได้ยิน ครับ พูดเสียงดังขนาดนี้ยังไม่มีทิปเลย แล้วเลยแถวเล่น ไอหัวไปไหนนี่ หัวไปไหนวะ อู้หัวคนขยันอู้เพลงมึกจ้างเก็บขี้สร้างวันนั้น <laughs> เดี๋ยวถามหัวก่อน วิติดเงินหัวอยู่ห้าร้อยค่าปลูกต้นไม้ ใช้นี่ก่อนมีอยู่สามร้อย หัว ว้ามันนี่ขึ้นไหนไม่เก็บอยู่นี่น้ำมา โอ้ มันเสาร์ ให้ที่แฟน ให้ไปเลยครับไม่เป็นไรไม่ไม่ครับผม อันนี้อยู่แล้วนะครับให้น้องๆเข้าไปเถอะ ช่องแปดถ่ายบัว เสือตามไปอุ้ยโนร้องแล้วว่ะตะกี้ใช่ไหมเสียงโนฟิวสงสัยดำควานลงแถวนั้นหรอมั้ง ดูดูไปแล้ว เดี๋ยวรอไปกับบัวเนี่ย ขี่บัวไปด้วย เช่เลิฟอยู่อุ้ยอุ้ยไอ้บัวทำท่าเท่มากเลยแม่ดูดู นู่น ดู ท่าอะไรเอา ขาทำอะไรนู่นนะ สิงห์ก็วนเวียนอยู่นี่นะสิงห์ ใกล้วันเกิดแล้ว ใช่ครับใกล้วันเกิดผมแล้ว มีคนถามว่า มันเกิดอยากได้อะไร ก็ไม่ได้อยากได้อะไรเลยครับ อยากได้คำอวยพรก็พอแล้วครับแค่นี้ เยอะ เนี่ยบีบปากเนี่ย ไม่อยากได้อะไรเลย อยากได้แบบเป็นตั๋ว เป็นเช็คเงินอะไรอย่างนี้ได้ปะ คุณเล่นคุณเล่นคุณเล่น
อันนี้มาแล้วเนี่ยมา
อุ้ย ทำไมโนกับชื่อร้องอ่ะ
ไหนดมดูซิเหม็นไหม ไหนให้ดมก่อน
เฮ้ย เสียงไอโนร้องนี่
ใช่
ฮะ
โอ้โห เดินไปถึงไหนแล้ว
เสียงใคร
ไม่รู้ นี่มาดมก่อนเหม็นนะเปล่ามานี่ นี่นี่
เสียงไอชื่น
วิ่งตามไปไหม
โอ้ เอาสอง บี ดี ซี ก็ได้ครับผมจัดมา เอาเป็นหนึ่ง บี ดี ซี ก็ได้สอง บี ดี ซี ก็ได้นะผม เอาเป็น ไบนานสัก สามร้อยไบนานก็ได้ครับ เกือบจะอินซะเสีย ไม่ใช่หรอกมั้งน่าเป็นเสียงปีใหม่ ฟังจากเสียงแล้วนะครับ เสียงปีใหม่ครับ มั้ง บัวมาแล้วบัวมาแล้วเขาเอากันอยู่นะแม่บางที ผมมาเดินกับเขาเขาก็ ต้องมีแบบฝึกบ้างอะนะ มีจุ๊บอึ๊ะอะอึ๊ะอะให้โนเทตลอดเลยก็ไม่ใช่ครับ เขาต้องฝึกบ้างแหละ
พี่น่ารักจังเลย
พระเอกรูปหล่อมาแล้ว
น่ารักจังเลย อันนี้
ไม่ต้องการอะไรครับผม ธรรมดามันก็เป็นเหมือนวันวันหนึ่งนะฮะ เพราะว่าตอนเด็กๆคุณแม่ไม่ค่อยจัดวันเกิดให้ไง มันก็เลยรู้สึกว่า เฉยๆเนาะ พอคุณแม่จัดให้เบงๆสองห่อกับน้ำโค้กสองอัน มัน ไปไหนครับ ไอ้เกี้ยวไปใส่ ฮะ เขาไปใส่แยง แยงอยู่หนีไปหาบนชู ก็ไปใส่แยงนะ เดินตามเจอต้อยๆทำไมผมแววผมจับวิ่งหนีผมนะแปลกไหม อืม
โอ้เหรอ เออถ่ายนิ่งๆดีไม่น่า
เดี๋ยวอีกสองวัน สองวันเจอกันนะแม่แม่ วันที่ เฮ้ยอีกสองวันเกิดผมนี่
อืม
อุ้ย
มันจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอะ
วันเกิดอะไรก็เดี๋ยวโควิดเยอะ เอาว่าเอามันเอาว่าให้มันเป็นวันธรรมดาที่มี เป็นวันพิเศษแต่ให้มันเป็นธรรมดาดีกว่า
อะไร มันจะเป็นวันพิเศษเพราะอะไรพูดอะไร
เออก็ให้มันพิเศษแต่ให้มันแบบเออตื่นเช้าก็ยังถ่ายวิดีโอ
พูดให้มันรู้ให้มันรู้เรื่อง
เรายัง ใช้ชีวิตตามปกติแบบปกตินะครับแบบปกติดีกว่า เฮ้ยหรือจะเลี้ยงน้องๆดี เนื้อย่างสักนิดนึง
แล้วแต่
เลี้ยงที่ขี้เกียจเก็บจานอีกเลย เฮ้ยผมไม่ได้เก็บนี่หว่า มีคนเก็บอยู่ใช่ไหม มองไปที่โซ่โซ่ หันหน้าหนีเลย
อะไรสู้ยังไม่ได้หา
บัวมาแล้ว มันเกิดพาบัวไปทำบุญดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะทำบุญ นะครับทำบุญกับบัวกับเออรู้ละพาทั้งซุ้มไปทำบุญวันเกิดตอนเช้า
ได้
อืมวันที่ห้านะครับ ทำบุญวันเกิดหาดอกไม้พวงมาลัยโอเคครับได้แม่
เก็บนี่เก็บ
ได้ครับ ถ้าถ้าไปถามเจ๊โสนะเขาจะรู้ไหมว่าเป็นวันเกิดลูก เพราะว่าแม่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเหมือนกัน ทำงานหว่านข้าวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหาเงิน เออ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปใหม่นะครับ ใส่ชุดแฟนซีไปวัดโอเคได้ครับ นะ
อืม
ชุดอะไร ไม่พูดถึงช้างพูดถึงช้างพูดถึงช้างไม่ใช่คน แหมสุภาพรู้แล้วโอเค